สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คาเฟ่ Secret Space Ratchaburi คาเฟ่นี้เป็นคาเฟ่เล็กๆ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ทางเดินเข้าของคาเฟ่ที่นี่เป็นทางเดินเขาวงกตที่กั้นระหว่างลานจอดรถกับตัวร้านอาหารของคาเฟ่ที่นี่เอาไว้ จากข้อมูลที่เราหากันก่อนมา เขาบอกว่าเป็นเขาวงกตที่เดินง่ายไม่ยาก แต่ว่าพอเรามาถึงจริงๆ ตอนแรกที่เดินเข้ามาหลง เพราะว่าหาทางเข้าไม่เจอ ไปทางไหนก็ทางตัน ก็เดินหาอยู่สักพักหนึ่ง แล้วอยู่ๆแดดก็เริ่มร้อน แต่ว่าเราสู้ แล้วเราก็เดินหาทางต่อจนเจอทางเข้าไปยังร้านอาหารจนได้คาเฟ่ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งสไตล์มินิมอลผสมสไตล์ loft ตอนเราเดินเข้ามาถึงคือแบบร้อนมาก แต่พอเดินเข้าไปข้างในก็รู้สึกโอเคขึ้น เพราะว่าต้นไม้เยอะมาก และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านอาหารของที่นี่ จะเห็นว่าร่มมากเพราะว่าต้นไม้เยอะ ในส่วนของอาหารของที่นี่มีทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวาน แล้วก็มีเครื่องดื่ม อาหารมีให้เลือกหลากหลายทั้งอาหารไทย อาหารแบบฟิวชั่นสไตล์ตะวันตก ทั้งสเต็กสลัด สปาเกตตี้ ข้าว อาหารจานเดียว แล้วก็ยำต่างๆ นี่ก็คือเรากำลังเดินเข้าไปในร้านกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ซึ่งในเมนูก็จะมีให้เลือกทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ส่วนเครื่องดื่มที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะเป็นน้ำแดงโซดากับโกโก้ค่ะ และอาหารที่เราสั่งมาในวันนี้ก็จะเป็นสเต็กหมูสไปซี่ค่ะ แล้วก็ยังมีของหวานที่เป็นขนมปังเนยนมด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากเราทานอาหารกันเสร็จแล้วก็เดินออกมาถ่ายรูปข้างนอกกัน เพราะว่าบรรยากาศที่นี่สวยแล้วก็ร่มรื่นมากหลังจากเราเดินถ่ายรูปกันในร้านอาหารเสร็จแล้วเราก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ เราก็เดินออกกันทางเดิมเพราะว่ามันมีทางให้ออกแค่ทางเดียว ตอนเดินออกมาเราก็หามุมถ่ายรูปต่อเพราะว่าผนังของทางเดินเขาวงกตเป็นผนังสีเขียวที่มีต้นไม้เลื้อย เราก็เลยหามุมถ่ายรูปกันต่อแล้วก็ค่อยกลับค่ะ อันนี้ก็เดินมาถึงทางออกกันแล้ว แล้วก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ อันนี้ก็เรากำลังกลับบ้านกันแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ